สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึง 21 มีนาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2565 นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวให้กับช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเดือนนี้นะ ของชาวลัคนาและราศีมีนไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาและราศีมีนบ้างนะคะ ในเดือนนี้ก็ขอ Happy Birthday ให้ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่านนะคะขอให้เป็นเดือนเกิดนะที่ดีเริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆต่างๆ ที่เข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงนะทั้งพร้อมไปด้วยกัลยาณมิตรนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆปังๆตามที่ใจคุณปรารถนานะคะ เรื่องราวไม่ดีอะไรใน รอบอายุปีที่ผ่านมาก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ในเบื้องหลังนะคะ และเริ่มต้นปีอายุใหม่ด้วยความอุดมสมบูรณ์แข็งแรงเหลือเฟือนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะมีไพ่ Major Arcana ของชาวลัคนาและราศีมีนมานะคะ ใบแรกนะ เป็นไพ่แทนตัวคุณเลยนะคะ คือ The Fool นะ ใบต่อมานะคะเป็น Wheel of Fortune นะ ใบที่ 3 เป็น The Empress นะคะ และใบที่ 4 นะ เป็น The Magician นั่นเองนะ ก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีนนะคะ บอกได้เลยว่ามีเรื่องราวนะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ได้เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆต่างๆนะคะ หน้าที่การงานต่างๆเนี่ยก็ประสบความสำเร็จยั่งยืนมากขึ้นนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงอายุปีเกิดคุณไปแล้วเนี่ย เริ่มต้นปีใหม่ปีนี้นะคะ เป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างในชีวิตมากๆนะคะ อะไรที่เคยลงทุนลงแรงทำมา จะได้เห็นผลในปีนี้นะคะและได้เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศนะคะ ก้าวไกลไปมากกว่าเดิมนะ ท่านไหนอยากจะมีบุตรในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีบุตรสมที่ใจคุณปรารถนาด้วยนะคะ อยากแต่งงานคุณจะได้แต่งนะ เดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่ ก้าวหน้ามากมายนะคะ ของชาวลัคนาและราศีมีนนะ ในเรื่องการงานเนี่ยก็บอกได้ว่ามีนะคะ ไพ่ สี่ไม้เท้ามานะ มี1เหรียญก็มานะคะ Eight of Pentacle นะ Five of Swords มานะคะ และยังมี Prince of Wands มาอีก ก็บอกได้ว่าเรื่องราวเงิน เงินทองนะคะ แล้วก็เรื่องราวเรื่องหน้าที่การงานต่างๆของคุณเนี่ยจะได้รับโอกาสมากมายนะคะ ได้ท่านไหนที่อยากจะหางานใหม่นะคะ คุณจะได้งานใหม่ใน เดือนนี้นะ ท่านไหนที่จะหวังเรื่องการก้าวหน้าทางหน้าที่การงานไว้อยู่ ก็บอกได้ว่าจะได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานโปรเจกต์ต่างๆที่คาราคาซังมาก็จะได้จบลงนะ ในเดือนนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าโอกาสก้าวหน้าต่างๆเนี่ยมาเยอะมากมายนะคะ ท่านไหนที่มีงานเกี่ยวข้องกับดูดวงไว้ด้วยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าลูกค้าจะเข้ามาเยอะขึ้นนะ มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนำเสนอให้คุณนะ หรือคนที่เขาเข้ามาดูแล้วนะคะ ก็แนะนำบอกต่อผลงานของคุณออกไปนะ ท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ อาหารการกินนะ การดูแลเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพต่างๆนะคะ พัฒนาศักยภาพต่างๆ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับความเป็นแม่นะคะ ก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ได้มาแน่นอนนะ มีรายได้เป็นกอบกันกำมากๆนั่นเอง เพียงแต่ว่าคุณจะต้องระวังเรื่อง คุณจะพยายามเอาทุกอย่างพร้อมๆกันมันเป็นไปไม่ได้ นะ ต้องค่อยๆจัดสรรปันส่วนตัวเองให้ดีนะคะ และพัฒนาทักษะความสามารถของตัวเองขึ้นมา ให้เยอะมากขึ้นนะ ชาวลัคนาและราศีมีนทั้งหลายคะ เนื่องจากว่าในหลายๆเรื่องที่คุณต้องการที่จะลงมือทำเนี่ย บางอย่างทักษะของคุณความสามารถของคุณมันยังไม่ถึงอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบ ตัวคุณจะต้องแบบ ลงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ ต้องมีเพื่อนคู่หู คนที่คอยแนะนำให้เป็นที่ปรึกษาของคุณได้เข้ามาด้วยนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับงานแต่งตกแต่งนะ ออกแบบความสวยความงาม แล้วก็การสร้างบ้านสร้างเรือนต่างๆ หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยบอกได้ว่าเดือนนี้ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของคุณมากๆนะคะ ที่จะทำยอดขายให้ขึ้นมาเป็น top sales ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีนไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะต่อมาในเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีมีนนะ ก็บอกได้ว่าเงินดีนะคะ เงินดีเงินปังเงินมาเยอะเพราะอะไร Eight of Pentacles ก็มานะ Wheel of Fortune ก็มาบอกได้เลยว่าคุณจะได้เงินเป็นเงินก้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการขายที่ดินมรดกตกทอดนะคะ หรือผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะ เนี่ยบอกได้เลยว่ามาจากความสามารถของคุณด้วยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวนะ ของคุณน่ะต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินก็คือการใช้อะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้ กลายเป็นว่า แทนที่คุณจะมีเงินเหลือเก็บเนี่ย มันจะไม่เหลือนะ บอกไว้เลยว่าต้องมีแผนสำรองเอาไว้ก่อนนะคะ อยากซื้อบ้านคุณจะได้บ้านในเดือนนี้กู้ ยื่นกู้ต่างๆนะบอกได้เลยว่าผ่านนะคะซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยได้เลยนะ ตามที่ใจคุณปรารถนา คุณแม่ของคุณนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงของคุณจะเป็นคนที่ให้การอุปถัมภ์ เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากให้รายได้ของคุณดีมากขึ้นนะ ต้องแบ่งสรรปันส่วนตัวเองให้ดีและมีความ ยั่งยืนนะคะเก็บออมไว้ก่อนนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะแล้วก็ของที่มันแพงเกินราคาก็ไม่สมควรที่จะซื้อในช่วงนี้นะ หากท่านไหนอยากจะมูนะคะในเดือนนี้นะ1นะคะแนะนำไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศนะคะ และองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ2คือองค์พระแม่โพธิ์ศพ นะคะ องค์พระแม่ลักษมีนะบอกได้เลยว่าจะช่วยเสริมดวงการเงินการงาน สุขภาพของคุณให้แข็งแรงมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หมั่นสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะในกับองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณนับถือนะบอกได้เลยว่า เดือนนี้พลังจิตของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะคะเพียงแต่ว่าต้องหมั่นปฏิบัติหน่อยนะ นั่งสมาธิสวดมนต์อธิษฐานจิตให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ และ ท่านไหนนะ อยากจะเรียนเนี่ยก็สามารถลงเรียนลง ให้มันแบบพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองไปได้อีกขั้นน่ะ นะ Wheel of Fortune มานะคะยังไงก็ต้องเรียนนะและถ้ายังจะมูอีกก็คือ ต้องไปในองค์ที่แบบเหมือนกับว่าคุณก็ไปเรียนในวิชาความรู้ขั้นสูงที่เกี่ยวข้องกับ ศาสตร์การบูชาดีกว่านะคะหรือไปหาครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้ความสามารถในด้านนี้นะจะช่วยให้คุณไม่ถูกหลอกถูก ทำให้เดินผิดที่ผิดทางและเสียเงินฟรีได้นะคะจัดบ้านนะคะจัดบ้านให้เรียบร้อยนะจริงๆแล้วก็ดูแล้วเนี่ย บ้านของคุณก็มีโอกาสที่จะมีการต่อเติมขยับขยายนะและในเดือนนี้คุณก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องจัดเรียงข้าวของของคุณให้ดีมากหน่อยนะคะโดยเฉพาะในห้องน้ำเนาะ หน้ารถก็ขอให้เรามัดระวังเรื่องเกี่ยวกับน้ำรั่วไว้หน่อยนะคะที่เหลือก็ยังดูโอเคดีไม่มีปัญหานะในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธถอยหลังนะคะประมาณกลางเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะถ้าเดือนมีนาคมของคุณนี่ก็ ดาวพุธเดี๋ยวขอนับแป๊บนึงนะว่า จะอยู่ในประมาณ อันไหน มี ราศีกันนะคะซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามนะคะเป็นปัตตนิของคุณนะและ เดือนเกี่ยวข้องกับจิตใจนะคะหลายๆอย่างเนี่ยคุณก็จะได้รับการมานั่งคิดตกตะกอนทบทวนในความรู้สึก ความสัมพันธ์ต่างๆของตัวคุณเองนะคะและเข้ามาแก้ไขเรื่องราวเกี่ยวกับ ภายในบ้านของคุณด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้วางแผนบริหารการเงินและความรู้สึกของตัวคุณเองให้ดี นะคะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้หนึ่งอย่างแรกเลยระวังน้ำหนักขึ้น นะคะเพราะอะไรหนึ่งคุณขยันกินขยันลองออกไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศไปลองนู่นลองนี่นะคะของอันนู้นก็อร่อยของอันนี้ก็ดีนะก็เลยทำให้ อยากรู้อยากลองไปหมดนะคะแต่น้ำหนักไม่ค่อยออกนะชาวลัคนาและราศีมีนคะ มันก็เลยทำให้นะน้ำหนักคุณขึ้น นะน้ำหนักคุณขึ้นเลยโดยที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวและคิดว่ามันจะไม่ขึ้นนั่นเองนะหากท่านไหนที่เจ็บป่วยอยู่ในเดือนนี้นะคะแนะนำว่าให้ไปหาหมอนะ เพื่อที่จะปรึกษาทางหนีทีไล่ดีกว่านะคะว่า คุณจะรักษาอย่างไรดีแต่ถ้าอยากมีบุตรในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่า มีโอกาสสูงมากนะคะเป็น Empress มาคู่กับ Queen of Cup เนี่ยบอกได้เลยว่า มานะแล้วยังมี1เหรียญมาอีกนะคะบอกได้เลยว่าถ้าท่านไหนทำกิฟต์นะหรือใช้เทคโนโลยีเนี่ยติดนะคะแล้วอาจจะได้ลูกมากกว่า1คนนะคะ ก็เลยทำให้ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณให้ดีนะ ใช้ราคาแพงอยู่นะคะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่บอก Prince of Wands ก็มานะคะขี่ม้าออกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะคะสุขภาพก็จะมีการเหนื่อยเมื่อยล้านะ จากการเดินทางด้วยนะคะแล้วก็มีเคล็ดขัดยอกเล็กน้อยนะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะคนโสดในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีน มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะคะ ในเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเข้ามานะบอกได้เลยว่าคุณจะเจอเนี่ยเป็นคนที่มีความครบเครื่อง นะในเรื่องหน้าที่ตำแหน่งการงานนะคะมี วุฒิภาวะที่สูงกว่าคุณนะคะมีความอบอุ่นนะถ้าเกิดคุณชอบเพศชายเพศชายคนนี้ก็จะมีความเป็น Family Man Family Man ชอบดูแลผู้อื่นนะคะใส่ใจคนรอบข้างนะแม้กระทั่งตัวคุณการกินการอยู่ต่างๆนะมีหน้าที่การงานดีนะคะและเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างๆนะอาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะเกี่ยวข้องกับ การเจรจาติดต่อโลจิสติกการขนส่งต่างๆนะเดินทางระหว่างประเทศนะท่านไหนที่อยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ได้เหมือนกันนะคะและมีโอกาสพบเจอกันทางออนไลน์การออกงานปาร์ตี้สังสรรค์ต่างๆนะคะพร้อมกับเพื่อนฝูงและครอบครัว นะ หรือสถานที่ที่คุณไปเรียนนะคะนัดพบเจอกันนอกสถานที่แล้วไปเพิ่มความรู้ เช่นชมรมกิจกรรมต่างๆ นะคะก็จะทำให้คุณได้พบเจอคนคนนี้เข้ามานะอย่างไรก็ขอให้ดูให้ดีว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะ เดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าเวลาเขาเข้ามานะเขาจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวนะคะเขาเข้ามา หาชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ยหลายคนมากๆนะต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าชาวลัคนาและราศีมีนคุณจะตัดสินใจให้ ชัดเจนมากขึ้นนะว่าคุณอยากจะสานสัมพันธ์กับคนคนไหนที่คุณกำลังคุยอยู่ นะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณกำลังแทงกั๊กเนี่ยคุณจะเห็นให้ชัดเจนมากขึ้นว่า เอ๊ะคนคนไหนนะที่จะไปกับเราได้เหมาะสมกับครอบครัวเราและนิสัยของเราเข้ากัน ได้ดีเหมาะสมซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างยั่งยืนนะ การคิดและตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะ ก็บอกได้เลยว่า อยาก ให้ไปถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้คุณสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะพัฒนาไปอย่างไรนะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะ ตัดสินใจนะ ชาวลัคนาและราศีมีนคะ ต่อมานะ ใน เรื่องคนที่มีคู่แล้วนะ หนึ่งคนที่เป็นแฟนกันนะคะ บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะ ถูกเซอร์ไพรส์นะคะ ขอแต่งงานนะ ค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ของตัวเองขึ้นมานั่นเองนะ Wheel of Fortune มาคู่กับสี่ไม้เท้าและ Empress นะคะ บอกได้เลยว่าเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่นะ มีการมาถูกขอถูกมั่นหมายนะคะ มากขึ้นนะ ส่วนท่านไหนที่แต่งงานแล้วนะคะ แม่หมอต้องบอกว่าดีใจด้วยกับคนโสดที่กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวตรงนี้นะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกได้ว่า มีโอกาสที่จะมีลูกเพิ่มเติม มีสมาชิกเพิ่มเติมเข้ามาในบ้านนะคะ บางท่านก็ มีบุตรเพิ่มนะ หรือรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเข้ามาเป็นเหมือนลูกแทนตัวคุณเองนั่นเองนะคะ แต่ก็คุณก็ยังมีความกลัวอยู่ว่า ถ้าคุณมีบุตรมาในตอนนี้นะ จะขัดขวางหน้าที่การงานของตัวเองหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คุณสามารถดูแลได้นะคะ และชาวลัคนาราศีมีน หากท่านทั้งสองคนนะคะ วางแผนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน ก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะ ที่คุณจะได้ไปเซอร์ไพรส์ สวีทกันนะคะ ใน เหมือนกับไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ใหม่อีกรอบนึงนะคะฮันนีมูนกันในเดือนนี้นะ ก็บอกได้ว่าหลาย ๆ อย่างจะดีขึ้น ส่วนคนที่กำลังมีปัญหากันอยู่ในเรื่องคู่นะคะ ก็บอกได้ว่าถ้าอยากจะหย่าร้างกันนะ ในเดือนนี้จะจบลงได้อย่างดีนะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางอย่าง ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นค่าตอบแทนนะ ที่ตกลงกันแล้ว โอเคกันทั้งคู่ในค่าเลี้ยงดูในค่าอุปถัมภ์การกินอยู่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งทรัพย์สิน สินสมรสต่างๆนะคะ ได้ลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะว่า ไพ่นะอยากจะให้คุณนะคะ ตั้งเป้าหมายอะไรในเดือนนี้นะ ของชาวลัคนาและราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้นะคะ Spiritual Teacher นะคะ อย่างแรกที่เคยบอกไปแล้วนะ 1 คือคุณนะคะ ต้องไปโรงเรียนรู้นะคะ พัฒนาทักษะความสามารถความชำนาญต่างๆ ของตัวคุณเพิ่มขึ้นนะ เรียนเลย เรียนคลาสสัมมนาก็ได้ session สั้นๆก็ได้นะคะ หรือว่าคลาสเรียนที่ในระยะที่ สามารถพัฒนาด้านภาษาเสริมทักษะต่างๆของคุณให้เก่งมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านนะคะ ผันตัวไปเป็นครูนะ สอน วิชาความรู้ต่างๆ ที่คุณมีให้กับผู้ที่เข้ามาเรียนก็ได้นะคะ ต่อมานะ Infinity Abundance นะคะ ต้องคิดนะคะว่าคุณมีความ สามารถอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือนะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณไปในระดับใด นะคะ ก้าวหน้าไปขั้นไหนอยากจะมีอะไรที่แบบ เข้มแข็งแข็งแกร่งและสนับสนุนให้ตัวคุณเนี่ยเติบโตไปได้เยอะนะคะ บอกได้เลยว่าจะมีคนรอ support คุณอยู่นะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ก่อนคือ ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าคุณจะอยากอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือในด้านในนะคะ บางท่านก็อยากอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือในเรื่อง เงินนะ บางท่านก็เติบโตในหน้าที่การงานนะคะ หรือบางท่านก็อยากมีความรักนะคะ ที่ เข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงและเติบโตสนับสนุนขึ้นกันไปนะคะ ในสุขภาพก็อยากจะมีความที่เป็นสุขภาพแข็งแรงแบบนี้นะ ต่อมาใบสุดท้ายนะคะ Talk to your angel นะคะ คุณจะต้องคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมากขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะต้องคุยกับนางฟ้าเทวดาประจำตัวนะคะ พระเป็นเจ้าของคุณนะ เพราะว่าในสิ่งที่คุณ เครียด คุณรู้สึกระแวงสงสัยต่างๆ หาทางออกไม่ได้เนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณได้ระบายได้ปรึกษากับ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพเจ้าที่คุณ ศรัทธานะคะ พระเจ้าที่คุณนับถือต่างๆเนี่ยก็บอกได้เลยว่า ท่านน่ะจะช่วยไกด์และนำทางให้คุณนะคะ ขอให้ท่านได้โปรดเมตตานำทางให้คุณเดินไปในทางที่ถูกต้องด้วยเนาะแล้วคุณจะได้เห็นช่องทางโอกาสต่างๆ เข้ามานั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Archangel Raphael นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีมีนในเดือนเกิด เดือนมีนาคมนี้ของคุณบ้างนะ ใบแรกนะคะ Good Night Sleep น่ามาอีกแล้ว แสดงว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีน คุณนอนไม่ค่อยหลับ คุณมีความเครียดเยอะแม่บอกว่าตกไปในตรงนี้นะคะ ก็คือขอให้นอนหลับฝันดีนะ พยายามนะคะ นอนพักผ่อนให้เต็มที่นะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวหลากหลายเหนื่อยมาอย่างไรนะคะ ต้องพักผ่อนให้เต็มที่นะ และใบต่อมานะคะ Give us your care นะคะ ก็คือให้มีเวลานะคะกับคนในครอบครัวนะ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ กลับไปดูแลพ่อแม่ของคุณบ้างนะ หรือพี่ป้าน้าอาต่างๆนะคะ ที่คุณนับถือนะ ท่านที่เคยอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณมาตั้งแต่วัยเด็กคุณต้องให้เวลากับท่านบ้างนะ คุณอาจจะทำงานจนละเลยท่านไปแล้วนะคะ ท่านก็อาจจะเหงารอคุณนะคะ ที่จะกลับไปพูดคุยนะย้อนเวลาเก่าๆ พาท่านออกไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวนะคะ ดูแลกันบ้างเนาะและใบสุดท้ายนะคะ Expect a Miracle นะคะ เดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์ขึ้นมานะ ในจุดที่คุณ ตั้งจิตศรัทธาต่างๆนะคะ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวชาวลัคนาและราศีมีนนะ ก็จะได้เจอปาฏิหาริย์ที่คุณต้องการหากท่านไหนที่ กำลังมีคนป่วยอยู่นะคะ การตั้งจิตอธิษฐานของคุณนี้ให้ขอให้ตั้งจิตให้ถึงเทวทูตนะคะราฟาเอลนะคะ หรือพระเจ้าที่คุณนับถือนะ องค์ที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรักษานะคะ ท่านจะช่วยให้เกิดปาฏิหาริย์ให้กับผู้ป่วยคนที่คุณกำลังห่วงใยอยู่ ให้กลับมามี สุขภาพที่ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นหายจากโรคที่กำลังเป็นอยู่ได้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่งดาวส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้แม่หมอในช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะยังไงก็ขอให้เดือนมีนาคมนี้ของชาวลัคนาและราศีมีนเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่ปังเป็นเดือนที่เฮงนะดีทุกด้านก็อย่าประมาทในชีวิตนะคะไม่ว่าคุณจะเจออย่างไรนะ อุปสรรคมีแค่เดือนเดียว ดีก็ดีอยู่ตอนนี้ในช่วงเดียวนะคะอย่าประมาทกับชีวิตเพราะเมื่อถึงเวลาที่คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่คุณจะได้มีกำลังกายมีกำลังใจที่เข้มแข็งมีกำลังทรัพย์ที่มั่นคงในการที่จะ ช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่คุณจะได้เจอต่อไปนะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ